นี้ก็เป็น พุทธองค์ดำ เป็นพุทธรูปที่ ศักดิ์สิทธิ์เป็นพุทธรูปที่ให้ความสำคัญ ที่ประดิษฐานอยู่ในมหาลัยนาลันทา พระพุทธรูปนี้นะครับยุคแรกก็จะเป็นยุคพ.ศ. 500เรียกว่าสมัยคันธราช ยุคที่สองก็คือสมัยมัทุรา ยุคที่สามก็คือสมัย ทวารวดี700 800คือสมัยคุปตะ สมัยนี้เป็นสมัยปาละ ซึ่งเป็นพระที่สร้างด้วยหินดำ ส่วนสมัย คุปตะนั้นจะเป็นหินทราย ฉะนั้น <coughs> หลวงพ่อองค์ดำก็ ในยุคเดียวกันกับหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อเมตตานะครับเป็นพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็ความสำคัญรอดพ้นจากอันตราย แล้วก็ มีหลายองค์นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ในองค์นี้องค์เดียว แต่องค์นี้ก็ ถูกทำลายไป นิดหน่อยที่จมูกนะครับแต่ก็ยังพ้นจากภัยมาได้ ฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นพุทธรูปที่ให้ความสำคัญคนอินเดียเขาจะมาบูชาสักการะเอาน้ำมันมา เทใส่นะครับจากนั้นจะมีน้ำมันเยอะนะครับ เรามาแล้วก็จะได้บูชาสักการะนะขอโอกาสหลวงปู่นะครับอิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สว
ากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัส
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัตถาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
กัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตต
มังวรังหิตังเทวมโนสานังโพธเตเจนะโสตินาโหตุสัพพทาส
สัก
กตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาโหตนังธรรมเตเจนะโสตินา
นาสัน
ตุปัตตวาสัพเพพยาโวปัสเมนตุเมสังกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเจนะโสติเนโหตุสัพพทา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
มีผ้าไหมปะมีผ้าไหม
อะไรครับ
มีผ้าไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอกครับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมบูชาสักการะ
ขอน้อมบูชาสักการะ
พุทธองค์ดำ
พุทธองค์ดำ
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้า
หมดทุกข์
หมดทุกข์
หมดโศก
หมดโศก
หมดโรค
หมดโรค
หมดภัย
หมดภัย
ความเสนียดจันไร
ความเสนียดจันไร
จงให้หายไป
จงให้หายไป
ขอชีวิตของข้าพเจ้า
ขอชีวิตของข้าพเจ้า
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ในทุกสถาน
ในทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อเทอ
ในกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ ทีนี้ถ้าใคร